รู้ลึก รู้จริง รู้กว้าง ตรงไปตรงมานำพาโปร่งใสจริงใจบริการ งานมข ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการ ประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆ เพื่อประชาชน จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ ท่านผู้ฟังสามารถติชมรายการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 043 348 983 ต่อ 113 ในวันเวลาราชการ อย่าลืม อยากรู้เรื่องมข.ฟังประตูมข.สู่ชุมชน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการประตูมขสู่ชุมชนออกอากาศเป็นประจำนะครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสในเวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz แห่งนี้ครับพบกับผมครับพฤมลเทียนศรีเจริญครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอสาระเนื้อหาดีๆของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับจะมีเรื่องเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องโครงการการกำจัดศัตรูดาวเรืองแบบบูรณาการมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังนั้นได้รับฟังกันเช่นเคยครับผมครับ หากจะพูดถึงดอกดาวเรืองแล้วนะครับดอกดาวเรืองนี้นะครับเป็นดอกไม้สำคัญทางเศรษฐกิจเป็นที่ต้องการของตลาดมีทั้งความสดความสวยความสมบูรณ์และการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆการปลูกดาวเรืองมีปัญหามากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแมลงศัตรูพืชนะครับและโรคที่นะครับทำให้ผลผลิตของดาวเรืองนั้นลดลง แมลงศัตรูดาวเรืองได้แก่อะไรบ้างครับได้แก่หนอนเจาะสมอฝ้ายหนอนหลอดหอมหนอนกระทู้ผักโรคดาวเรืองได้แก่โรคเหี่ยวเขียวนะครับโรคเหี่ยวเหลืองนะครับเกษตรกรจึงจำเป็นต้องใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดปัญหาสุขภาพนะครับและปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมานะครับวิธีการกำจัดนะครับหรือการควบคุมศัตรูดาวเรืองโดยไม่ใช้สารเคมีโดยเฉพาะการใช้ชีววิถีนะครับจะทำให้เกษตรกรและผู้บริโภคมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เองนะครับศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในฐานะเป็นสถาบันนะครับที่เป็นสถาบันการศึกษานะครับจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาและพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้ทำการนะครับจัดโครงการการกำจัดศัตรูดาวเรืองแบบบูรณาการนะครับวันนี้เองนะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ที่ดูแลโครงการนะครับมาร่วมรายการของเรานะครับในวันนี้นะครับท่านทั้งสองท่านนี้คือนะครับท่านแรกครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.นุชรีสิรินะครับท่านที่สองครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทัศนีแจ่มจันยาครับทั้งสองท่านนี้นะครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ เกี่ยวกับโครงการการกำจัดศัตรูดาวเรืองแบบบูรณาการนะครับในตอนนี้ที่อาจารย์ได้ดำเนินการอยากให้อาจารย์เท้าความถึงโครงการนี้ก่อนว่าโครงการนี้ กำเนิดขึ้นมาได้ยังไงมีการเริ่มต้นจากที่ไหนประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความให้เห็นว่า ในส่วนของการควบคุมดาวเรืองโดยชีววิธีเริ่มแรกของโครงการนี้สืบเนื่องมาจากว่าในส่วนของการควบคุมศัตรูพืช คณะเกษตรศาสตร์เรามีการควบคุมโดยไม่ใช้สารเคมีโดยการใช้ศัตรูธรรมชาติ ซึ่งโดยทั่วไปเราจะมีการอบรมเกษตรกรในเรื่องของการใช้การควบคุมโดยชีววิธีโดยไม่ใช้ธรรมชาติในพืชหลายชนิด และในกลุ่มของเกษตรกรดาวเรืองได้รับทราบข้อมูลเรื่องดังกล่าว ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่องทำให้ศัตรูพืชเนี่ยต้านทานต่อสารเคมี เกษตรกรก็เลยมีปัญหาดังกล่าว ก็เลยมาที่หน่วยงานของคณะเกษตรศาสตร์ เพื่อมาติดต่อขอใช้วิธีการอื่นๆทดแทนการใช้สารเคมี ซึ่งเริ่มแรกของโครงการ เราก็มีการแนะนำเกษตรกรในการไม่ใช้สารเคมีในการควบคุมศัตรูพืชแทนการใช้ สารเคมีที่ใช้อยู่ประจำ
ครับ
โครงการเริ่มแรกเนี่ยเริ่มจากดร.ทัศนีแจ่มจันยา
ครับผม ครับผม
ได้แนะนำเกษตรกรแล้วเริ่มโครงการอันนี้ขึ้นค่ะ
ครับผมครับ อันนี้คือประวัติของโครงการนะครับผมครับก็คือเริ่มแรกก็คือว่าท่านที่ดูแลโครงการนี้คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนีแจ่มจันยาถูกนะครับอาจารย์ครับแล้วจากนั้นพออาจารย์เกษียณอายุราชการนะครับก็เลยเป็นหน้าที่ของท่านรองศาสตราจารย์ดรนุชรีสิรินะครับเป็นผู้ดูแลโครงการนี้เองนะครับผมครับคราวนี้อาจารย์ครับก่อนอื่นอยากจะเรียนถามอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังสถานการณ์การปลูกดาวเรืองในประเทศไทยนะครับอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าการปลูกดาวเรืองในบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและผลผลิตหรือว่ารายได้ที่ออกไปสู่ตลาดนะครับผลผลิตที่ออกไปสู่ตลาดนั้นเป็นแบบไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ดาวเรืองเป็นพืชที่ ให้ประโยชน์ในหลายๆด้านนะ
ครับผม
ทั้งในส่วนของเป็นส่วนผสมของพืชอาหารสัตว์อย่างเช่นทำให้
ครับ
ไข่แดงมีสีแดงเข้มขึ้น
ครับผม
แล้วก็ยังเป็นไม้ดอกสำหรับเป็นดอกไม้บูชาอย่างที่ทราบกันทั่วไป
ครับผม
พื้นที่การปลูกดาวเรือง
การปลูกดาวเรืองในประเทศไทยตอนนี้ก็เห็นว่าปลูกกันแพร่หลายมากอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่า รายได้ของเกษตรกรนะครับที่ประกอบอาชีพในการปลูกดาวเรืองเนี่ยนะฮะอาจารย์มีเท่าไหร่แล้วก็ผลผลิตนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ผลผลิตมากสุดในประเทศไทย ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตาก 50% ของพื้นที่ปลูกนะคะ
ครับ
แล้วก็มีรายได้ต่อปีสำหรับประเทศไทย 200 ล้านบาทต่อปีค่ะ
อ๋อเป็นรายได้ที่สูงนะครับผมแสดงว่า ดาวเรืองเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ทำรายได้ให้กับเกษตรกรมากพอสมควรนะครับผมครับคราวนี้อาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องโรคและศัตรูพืชนะครับโรคและศัตรูพืชของดาวเรืองที่สำคัญครับอาจารย์ที่มีเยอะที่เห็นเด่นๆมีอะไรบ้างครับและเมื่อเกิดแล้วเนี่ยมันรุนแรงหรือเปล่าครับผม
ค่ะ ในส่วนของโรคและแมลงนะคะ
ครับผม
ใน เรื่องแรกก็เกี่ยวกับโรคก่อนค่ะ
ครับ
โรคที่สำคัญก็จะมีเขาเรียกว่าโรคเหี่ยวเขียว
ครับ
คือพืชจะตายทั้งที่ต้นมันยังเขียวอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้ก็จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ
ครับผม
แล้วก็อีก โรคหนึ่งก็เขาเรียกว่าโรคเหี่ยวเหลืองค่ะ
ครับผม
ซึ่งโรคเหี่ยวเหลืองอันนี้ก็ จะเกิดจากของพวกเชื้อราค่ะ
ครับ
ดังนั้นเกษตรกรก็จะต้องเปลี่ยนที่ปลูกค่ะในแต่ละครั้ง
ครับ ครับ
เพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะควบคุมพวกโรคพวกนี้ได้ค่ะ
ครับผมครับ
ในส่วนของแมลงศัตรูค่ะ ก็อย่างที่ท่านพิธีกรได้กล่าวไปบ้างแล้วนะคะค่ะ
ครับผม
ของแมลงที่สำคัญก็จะมีในส่วนของพวกหนอนกระทู้ผักหนอนหลอดหอมหนอนเจาะสมอฝ้าย
ครับ
ท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าไม่เห็นเกี่ยวกับดาวเรืองนะคะ
ครับ
แต่หนอนพวกนี้ค่ะเขามีพืชอาหารค่ะก็พืชที่เขากินนะคะจะมีหลายชนิดนะคะ
อ๋อ ครับผม
เขาก็จะกินตั้งแต่ฝ้ายกินหอมแล้วก็มากินดอกดาวเรืองด้วยค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นตัวหนอนทั้ง3ชนิดนี้ค่ะเขาก็จะมา ทำลายดาวเรืองถ้าในระยะการเจริญเติบโตทางลำต้นเขาก็จะกัดพวกยอดค่ะแต่ถ้าในระยะออกดอกเขาก็จะกัดกินดอกค่ะ
ครับผม ครับผม
ซึ่งเราก็จะเสียในส่วนนี้ไปค่ะ ถ้าการระบาดมีมากโดยเฉพาะในช่วงที่มีอากาศแห้งแล้งแบบนี้ค่ะก็อาจจะเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
คล้ายๆว่าในส่วนช่วงที่มีอากาศแห้งแล้งก็จะมีเฉพาะในแปลงดาวเรืองที่มีการรดน้ำดูแลค่ะดังนั้นของแมลงเขาก็จะ
ครับ
มาลงทำลายเยอะดังนั้นบางครั้งก็จะเสียหายทั้งหมดค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
นอกจากนี้ในส่วนของแมลงอื่นๆนะคะก็จะมีพวกแมลงปากดูดก็จะทำลาย ในช่วงระยะการเจริญเติบโตทางลำต้นอย่างเช่นพวกเพลี้ยไฟอะไรเงี้ยก็ อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ
ครับผมครับอ๋อครับแล้วคราวนี้ครับอาจารย์ครับคราวนี้เมื่อมันมีโรค มีศัตรูของดาวเรืองขึ้นมาแล้วคราวนี้การควบคุมศัตรูพืชนะครับโดยชีววิธีคืออะไรครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
การควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธีก็คือการ เราใช้ศัตรูธรรมชาติในการควบคุมศัตรูพืช
ครับ
ทีนี้คำว่าศัตรูธรรมชาติคืออะไรอีกก็จะมีคำถามต่อไปอีก
ครับผม
ศัตรูธรรมชาติในศัพท์ทางวิชาการนี้เขาหมายถึง แมลงห้ำแมลงเบียนและเชื้อโรค
ครับผม
ความหมายของแมลงห้ำคือแมลงที่ ไปกินแมลงชนิดอื่นเป็นอาหารโดยการกินทันที
อ๋อ
ส่วนแมลงเบียนหมายถึงแมลงที่ไปวางไข่อยู่ในแมลงศัตรูพืช
ครับผม
แล้วก็ตัวลูกมันเจริญเติบโตอยู่ข้างในศัตรูพืชแล้วก็ออกมาเป็นตัวเต็มวัยแล้วไปทำลายแมลงตัวอื่นต่อไป
ครับผม
อันนี้คือการใช้ศัตรูธรรมชาติในการควบคุมศัตรูพืช
ครับผม
ซึ่งในส่วนของการควบคุมหนอนกินดอกดาวเรืองเราก็ใช้ มวลเพชฌฆาต ในการควบคุม
มวลเพชฌฆาตคืออะไรครับผม
มวลเพชฌฆาตคือแมลงตัวห้ำชนิดหนึ่งซึ่งมีลักษณะปากเป็นปากดูดลักษณะการทำลายหนอนกินดอกดาวเรืองแมลงพวกนี้ก็จะไปดูดกินแมลงในแปลงเป็นอาหาร
อ๋อ ครับผมครับ
คือมันมี แมลงศัตรูพืชเป็นอาหารของมัน
อ๋อครับผม แล้วมีวิธีไหนอีกไหมครับอาจารย์ครับ นอกจากนี้ครับ
วิธีในการควบคุมชีววิธีนี่ก็คือ การใช้ศัตรูธรรมชาติศัตรูธรรมชาตินอกจากจะเป็นพวกแมลงแล้วยังเป็นพวกเชื้อโรค พวกเชื้อโรคปัจจุบันนี้ก็มีเชื้อโรคที่ใช้ในรูปการค้าแล้วอย่างเช่นพวก เชื้อแบคทีเรีย
ครับ
ที่ชาวบ้านรู้จักกันทั่วไปว่ายาเชื้อ หรือว่าเชื้อ
ครับผม
BT
ครับผม
นอกจากนี้ก็ยังมีในกลุ่มของไส้เดือนฝอยควบคุมศัตรูพืช
ครับผม
ซึ่งไส้เดือนฝอยพวกนี้ก็สามารถซื้อได้แล้ว ในการที่จะไป พ่นในแปลงทั้งไส้เดือนฝอยทั้งเชื้อโรคพวกนี้
อ๋อ
สามารถมีในรูปการค้าแล้วแต่ว่าตัวห้ามตัวเบียนที่เราใช้อยู่ยังไม่มีในรูปการค้า เราจะเป็นต้องเลี้ยงแล้วเอาไปปล่อยในแปลงปลูกค่ะ
อ๋อครับผมครับอันนี้ก็คือการ ดูแลและการควบคุมศัตรูพืชไม่ให้ มาทำร้ายดาวเรืองของเรานะครับผมครับ
โดยไม่ต้องใช้สารเคมีค่ะ
ใช่ครับโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับผลผลิตก็จะดีขึ้นดีขึ้นพี่น้องเกษตรกรก็จะ
ค่ะ
มีรายได้ที่ดีขึ้นดีขึ้นนะครับผมครับครับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบแล้วนะครับว่าการ ดูแลดาวเรืองการปลูกดาวเรืองหรือการควบคุมอะไรต่างๆเกี่ยวกับดาวเรืองนะครับให้ผลผลิตดีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงที่2ของรายการถัดไปเดี๋ยวเราจะมาทราบก่อนครับว่าโครงการที่ทางอาจารย์ทัศนีแล้วก็ อาจารย์นุชลีนั้นครับได้ดำเนินการนั้นมีลักษณะเป็นแบบไหนไปช่วยพี่น้องเกษตรกรได้มากขนาดไหนครับกลับมาพบกับรายการแนวในช่วงที่2ครับผมครับ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านผู้ฟังสามารถติดต่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมรายการประตูมขสู่ชุมชนได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 043 348 983 ต่อ 113 ในวันเวลาราชการหรือ Facebook Fanpage รายการวิทยุประตูมขสู่ชุมชนท่านผู้ฟังท่านใดมีคำติชมรายการที่โดนใจทางรายการจะมีของที่ระลึกมอบให้ท่าน
คุณผู้ฟังครับกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการประตูมขสู่ชุมชนนะครับออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับในเวลา 6:30 น.ถึง 7 น.นะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ครับผมพฤมลเทียนศรีเจริญรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับวันนี้นะครับก็ในช่วงแรกก็ได้ทราบแล้วว่าโครงการการกำจัดศัตรูดาวเรืองแบบบูรณาการนั้นมีลักษณะโครงการนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ดอกดาวเรืองนั้นสามารถทำรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับของคนไทยนั้นมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับช่วงที่2นี้ครับอาจารย์ครับอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่านะครับในปีที่ผ่านมาครับนะฮะโครงการนะครับโครงการนี้ที่อาจารย์จัดขึ้นนะครับอาจารย์ได้ไป ดำเนินการเห็นว่าไปอบรมเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการ ปลูกดาวเรืองนะครับอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่านะครับผลตอบรับหรือลักษณะของโครงการไปเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะสำหรับของในปีพ.ศ. 2557 ค่ะ
ครับผม
เราก็ได้อบรมทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันค่ะ
ครับผม
ในส่วนของรุ่นแรกก็เป็นเกษตรกรที่บ้านท่าแร่นะคะอันนี้ก็อยู่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรค่ะ
อ๋อท่าแรกที่กุมภาวาปีนี้ใช่ไหมครับครับผมครับ
ค่ะ ในรุ่นที่2อันนี้เราจัดอบรมที่ศูนย์วิจัยควบคุมศัตรูพืชโดยชีวินทรีย์แห่งชาติในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะมีเกษตรกรที่มาจากท่าพระมาจากมหาสารคามแล้วก็มาจากไกลที่สุดก็มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม
ค่ะในรุ่นที่3อันนี้เราก็จัดอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
ครับผม
นี่เราก็จัดไป3รุ่นและสำหรับของในปีนี้ค่ะปีพุทธศักราช 2558เราก็จะจัดอบรมในรุ่นแรกในวันที่
ครับ
12 พฤษภาค่ะแล้วก็รุ่นที่2ในวันที่
ครับ
19 พฤษภาค่ะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะอบรมให้กับเกษตรกรที่ชื่อบ้านตอกแป้นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
แล้วก็บ้านกุดพังเครืออำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ไปที่หมู่บ้านนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ค่ะเราก็จะลงมาในพื้นที่เลยนะคะค่ะ
ครับ
โดยช่วงแรกเราก็จะให้ความรู้เขาเกี่ยวกับศัตรูพืชมันเป็นยังไงค่ะแมลงตัวที่มันดีเป็นยังไงตัวที่มีประโยชน์เป็นยังไงนะคะเพราะในธรรมชาติมันก็จะมีทั้งตัวที่เป็นศัตรูพืชเป็นตัวดีแล้วก็มีตัวที่ไม่ดีนะทั้งสองชนิดค่ะ
ครับแล้วหมู่บ้านที่อาจารย์ลงไปเนี่ยเขาไอ้ปลูกดาวเรืองกันทั้งหมู่บ้านไหมครับหรือว่าสัดส่วนไอ้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
ค่ะก็ ตรงนี้เขาก็จะปลูกเป็น เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นอาชีพหลักค่ะเขาเรียกเป็นอาชีพรองนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งจะมีคนกลางนะคะในส่วนของพ่อค้าคนกลางเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะ มารับซื้อตรงนี้อีกทีค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะปลูกเพื่อส่งคนกลางคนนี้นะคะค่ะก็จะมีเกษตรกรบางส่วนที่มาปลูกค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผมครับ
ดังนั้นในส่วนของผู้ที่สนใจที่เข้ารับการอบรมก็จะมีทั้งในส่วนของเกษตรกรที่เขาปลูกดาวเรืองเองค่ะ
ครับ
หรือเกษตรกรคนอื่นค่ะที่เขาสนใจอยากจะปลูกเป็นผู้สนใจอะค่ะเขาก็มาเข้ารับฟังการอบรมอันนี้ด้วยค่ะ
ครับผมครับแล้วคราวนี้
เพราะค่ะ
วิธีการอบรมของอาจารย์ครับอาจารย์ครับวิธีการอบรมอาจารย์อบรมยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงแรกอันนี้เราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าในเรื่องของการปลูกอันนี้ค่ะมันจะมีปัญหาอะไรบ้างค่ะ
ครับ
ในส่วนของแมลงมีปัญหาอะไรบ้างแมลงมันจะเข้ามาตอนไหนมันมีลักษณะเป็นยังไง เราจะรู้ได้ไงว่ามีแมลงเข้ามาทำลายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของโรคอาการอะไรมันเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับ
ตลอดจนถึงในส่วนของการป้องกันกำจัดที่เราบอกว่าการใช้มวลตัวห้ำค่ะที่ดร.นุชรีได้กล่าวไปแล้ววันนั้นนะคะค่ะ
ครับผม
ว่าเราจะใช้มันยังไงนะคะเมื่อใช้ไปแล้วมันก็จะทำให้ ความเสียหาย ลดลงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รายได้แตกต่างกันอย่างไร กับเมื่อเปรียบเทียบกับในช่วงที่เขาใช้สารฆ่าแมลงค่ะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะแบ่งเกษตรกรเป็นกลุ่มต่างๆนะคะเราก็จะจัดฐานเป็นสถานีต่างๆ
ครับ
5 สถานี
ครับ
แล้วก็ให้เกษตรกรเวียนกันมาดูตัวอย่างของจริงค่ะ ตัวอย่างของจริงก็คือสำคัญที่สุด ต้องมาดูว่าแมลงที่เขาพูดถึงเนี่ยมันมีลักษณะยังไงหน้าตายังไง
ครับ
มีการเพาะเลี้ยงทำยังไงบ้างค่ะ แล้ว
ครับ
การทำลายของเขาเป็นยังไงค่ะ ลักษณะการทำลายเป็นอย่างไร แล้วก็ลงไปดูในแปลงจริงๆค่ะ
ครับผม
ว่าของแมลงแต่ละชนิดที่ว่านี่ค่ะ เพราะว่าของแมลงนะคะ
ครับ
มันก็จะมีระยะไข่ระยะตัวหนอนค่ะ
ครับ
ระยะดักแด้ระยะตัวเต็มวัย ซึ่งแต่ละระยะก็จะมีลักษณะแตกต่างกันอันนี้ค่ะจะเป็นส่วนที่ยากสำหรับเกษตรกรค่ะ
ครับ
เราก็ต้องพาเขาลงไปดู
อืม
แล้วก็ให้ เขาเรียกว่าประเมินความเสียหาย ว่าตอนนี้ในแปลงของเราเนี่ยเกิดความเสียหายเท่าไหร่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วถ้าจะปล่อยมวลตัวห้ำตัวนี้ลงไปเนี่ยค่ะ เราจะปล่อยอย่างไร เราก็จะสาธิตวิธีการปล่อยมวลตัวห้ำลงไปค่ะ หลังจากที่ประเมินแล้วว่าเสียหายเท่าไหร่
อืม
เราก็จะให้เขาฝึกการปล่อยมวลตัวห้ำค่ะเขาก็จะปล่อยมวลตัวห้ำ
ครับ
สาธิตให้เขาดูแล้วก็ให้เขาทำเองอันนี้ค่ะ
ครับ
เขาก็จะได้เข้าใจถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการค่ะ อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นในลักษณะของการอบรมค่ะ
อ๋อ ก็คือให้เป็นการให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
ให้ความรู้ให้เขาได้รู้ในสิ่งที่เขายังไม่รู้นั่นเองนะครับผมครับแล้วคราวนี้หลังจากที่อาจารย์ให้ความรู้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ได้มีการติดตามไหมครับว่า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
สิ่งที่เราไปอบรมเขาไปบอกเขาเนี่ยเขาได้ทำตามเราหรือไม่ครับผมครับ
เท่าที่ผ่านมาจากการประเมินนะคะเกษตรกรส่วนใหญ่ยินดีที่จะใช้วิธีการนี้ในการควบคุมศัตรูดาวเรืองของเขานะคะ
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากว่าการใช้ศัตรูธรรมชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้อง พร้อมที่จะลงไปในแปลงปลูก แล้วก็พร้อมที่จะเอาธรรมชาติเนี่ยไปปล่อย ทีนี้วิธีการปล่อยมันก็ไม่เหมือนการปล่อย การใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ
เกษตรกรส่วนหนึ่งก็เห็นอยากจะได้ที่จะไปใช้ประโยชน์
ครับ
แต่จะไปซื้อในท้องตลาดก็ไม่มีเพราะฉะนั้นมันเกิดจากเขาต้องมารับจากเราไป
ครับ
หรือเราเอาไปให้เขาใช้
อืม ครับ
งั้นสิ่งที่ทางโครงการคิดว่าถ้าจะให้ยั่งยืนเกษตรกรจะต้องมีการเพาะเลี้ยงด้วยตนเอง อย่างที่ดร.ทัศนีพูดไป ว่าเกษตรกรต้องรู้จักทุกระยะของศัตรูพืชและศัตรูธรรมชาติ เพราะในส่วนศัตรูธรรมชาติ
อืม
ถ้าเกษตรกรเขาปล่อยเป็นประจำ
ครับ
เขาก็จะมีศัตรูธรรมชาติพวกนี้ในแปลง โดยเฉพาะมวลพิฆาตถ้าปล่อยประจำก็จะมีทั้งไข่ตัวอ่อนตัวเต็มวัยอยู่ในแปลงอยู่แล้ว แต่ส่วนหนึ่งเราต้องมีการปล่อยเพิ่มเติม
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็บอกเกษตรกรให้มีการตั้งกลุ่มเพาะเลี้ยงขึ้นมา
ครับ
เกษตรกรส่วนหนึ่งก็สนใจที่จะทำแต่ว่าหลังจากที่ได้พยายามส่งเสริมแล้ว เขาก็บอกเขาไม่มีเวลาที่จะเพาะเลี้ยงด้วยตนเอง
อื
อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ถามว่าเขาอยากได้ไหมเขาอยากได้และอยากจะใช้
ครับผม
เพราะฉะนั้นถามว่าทุกวันนี้ถ้าลงไปในแปลงเกษตรกรที่เราอบรมเอาไว้ ถ้าไม่เกิดจากว่าเขามารับด้วยตัวเองหรือเราไปให้ของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้
ครับผม
อันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะว่า ในอนาคตนี่เขายังจะใช้ได้ยังไง
ครับ
ถ้าไม่ตั้งกลุ่มด้วยตัวเองค่ะ
ครับผมครับอืมครับผม นะฮะอันนี้ก็คือการลงไปอบรมแล้วก็ได้ทราบรายละเอียดต่างๆแล้วว่าเกษตรกรนั้นเขามีความสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับคราวนี้ครับอาจารย์ครับ อาจารย์มีความมั่นใจไหมครับอาจารย์มีความมั่นใจได้อย่างไรว่าเกษตรกรนะครับ เขาจะเลือกวิธีการของอาจารย์เนี่ยไปใช้ทั้งหมดนะครับและ หลังจากที่อาจารย์ได้ลงไปอบรมแล้วอาจารย์ได้มีการติดตามผลมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
เราก็ได้มีการติดตามเกษตรกรจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งได้ทำวิจัยอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
เราก็พบว่าเกษตรกรในส่วนที่เราได้ทำวิจัยเนี่ยเขาก็ยังสนใจที่จะใช้
ครับ
ในวิธีการที่เราแนะนำเอาไว้นะคะแต่อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าการใช้ศัตรูธรรมชาติเนื่องจากมันเป็นสิ่งมีชีวิต
ครับ
ความสะดวกของเกษตรกรเป็นความสำคัญเพราะนั้นควรจะมีผลิตภัณฑ์
ครับผม
ศัตรูธรรมชาติให้เขาได้ใช้อย่างสะดวก
ครับ
ความมั่นใจว่าเขาจะใช้ไหมถ้ามีเขามั่นใจว่าเขาใช้
ครับ
นะคะซึ่งอยากจะเพิ่มเติมตรงนี้ว่าต่างประเทศนี่มีขายเป็นรูปการค้าแล้ว
อืม
เขาเรียกว่าชีวภัณฑ์ศัตรูธรรมชาติ
ครับผม
แต่เมืองไทยเรายังไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นหน่วยงานทุกวันนี้เกษตรกรก็ได้รับศัตรูธรรมชาติโดยการ สนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐหรือจากการทำงานวิจัยร่วมระหว่างนักวิจัยกับเกษตรกร
อืมครับ
อันนี้ถามว่ามั่นใจไหมถ้ามีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติคิดว่ามั่นใจเพราะเกษตรกรยินดีที่จะซื้อเอาไปใช้ค่ะ
โอเคครับอาจารย์ครับครับ
ค่ะ
ครับช่วงท้ายรายการนี้ครับอยากให้อาจารย์เรียนฝากถึงท่านผู้ฟังท่านไหนที่ ปลูกดาวเรืองอยู่แล้วหรือมีความคิดว่าอยากจะปลูกดาวเรืองเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยฮะจะต้องเตรียมตัวยังไงและจะต้องมีการวางแผนยังไงและจะขอข้อมูลกับอาจารย์ได้ที่ไหนครับผมครับ
ถ้าท่านผู้ฟังสนใจที่จะปลูกดาวเรืองโดยไม่ใช้สารเคมีโดยเฉพาะปัจจุบันหลายคนสนใจดาวเรืองในแง่ของการปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับที่บ้านก็มีหลายคนนะคะ
ครับ
สนใจข้อมูลการไม่ใช้สารเคมีแล้วต้องการข้อมูลในการใช้ศัตรูธรรมชาติในการควบคุมนะคะ
ครับ
สามารถมาติดต่อขอได้ที่ศูนย์วิจัยควบคุมศัตรูพืชโดยชีวินทรีย์แห่งชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
เลขเบอร์โทรศัพท์ 043 202 823 ค่ะ
ครับ แล้วคราวนี้ถ้าผู้ฟังท่านสนใจนะครับจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับอาจารย์เหมือนผมสมมุติผมสนใจ ผมสนใจจริงๆครับผมอยากจะเรียนรู้อยากจะปลูกดาวเรืองอาจจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ได้ครับต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็มาเข้ารับการอบรมจากเราสิคะ
ต้องเข้ารับการอบรมอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็เข้ารับการอบรมอันนี้ท่านก็จะทราบในส่วนของรายละเอียดนะคะ
แล้วคราวนี้พื้นที่ที่ใช้ในการปลูกเนี่ยใช้มากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์
ค่ะ คือตรงนี้นะคะของดาวเรืองอะค่ะ
ครับ
ของท่านจะต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะคะต้องมีการรดน้ำสม่ำเสมอและการตัดดอกอันนี้ก็บ่อยครั้งนะคะวันเว้นวันอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นท่านก็จะต้องมีเวลาก็ไม่ควรจะเกินหนึ่งงานนะคะ
ครับ ไม่ควรเกินหนึ่งงานใช่ไหมครับเห็นอาจารย์บอกว่าดาวเรืองรายได้ดีพอสมควรอยากให้อาจารย์บอกหน่อยครับว่าไอ
ค่ะ
อย่างหนึ่งงานเนี่ยถ้าปลูกอย่างจริงๆจังๆเนี่ยรายได้ต่อเดือนเนี่ยตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ต่อครอบ
ของ
20,000ได้ไหม
รายได้ตะกี้ที่เราพูดเป็นไร่อันนั้นเป็นไร่ก็ประมาณ60,000เนาะค่ะ
60,000ต่อหนึ่งไร่ใช่ไหมครับ
60,000 ค่ะอันนี้ก็ประมาณ15,000เนาะหนึ่งงานก็ประมาณ15,000
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ดาวเรืองนี่ปลูกได้ทุกหน้าเลยเหรอครับอาจารย์
คือแต่ในช่วงหน้าร้อนอันนี้ก็จะปลูกยากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะราคาดีค่ะเขาก็จะปลูกกันเยอะอย่างปลายฝนค่ะปลายฝนต้นหนาวอันนี้ก็จะปลูกเยอะค่ะ
อ๋อ ครับผมครับ นะฮะท่านผู้ฟังท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับหรือติดต่อโดยตรงที่นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรนุชรีสิริแล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนีแจ่มจันยานะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็เป็นโครงการเป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรนะครับในยุคปัจจุบันนี้ที่อยู่ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจนั้นค่อนข้างที่จะพยุงตัวอยู่ได้นะครับผมครับกลับมาพบกับรายการนะครับประตูมขสู่ชุมชนได้ใหม่นะครับในวันอังคารและวันพฤหัสนะครับในเวลา 6:30 น.ถึง 7 น.นะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 เมกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังสามารถติชมรายการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 043 348 983 ต่อ 113 ในวันเวลาราชการ อย่าลืมอยากรู้เรื่องมขฟังประตูมขสู่ชุมชน